สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้สิมาเว้าเรื่องอุปนิสัยของคนออสเตรเลีย เท่าที่ Lunee สัมผัสนะคะ อย่างเมื่อวานพากันไปตกปลา <laughs> เหลียวเบิ่งเพิ่น เพิ่นนอนเว้นนะคะ เจ้าของก็อยากเฮ็ดคลิปเนาะ <laughs> แล้วรบกวนเพิ่น ไปตกปลา ก็จะมีคนผู้คนออกมาเดินออกกำลังกายเนาะ เขาจะมีถนนรอบๆริมทะเลสาบนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้มีม้านั่ง มีม้านั่ง ม้ายาว ให้คนนั่งพักผ่อนนั่นสิไหมคะ คนก็จะมาตกปลา ขับรถมาอันนั่งบางคนก็นั่งอยู่ในรถนั่งกินลมชมวิวซื่อสิไหมคะ นั่งกินบรรยากาศจังสิ ผู้คนที่นี่จะมีมีชีวิตที่สบายสบาย เรียกวางสันอีหลีเลยค่ะ แล้วก็อัธยาศัยดี เคยพูดอยู่หลายคลิป ก็คือจากประสบการณ์เนาะค่ะ อันนี้พูดถึงผู้คนที่เราได้สัมผัสเนาะเพิ่นก็สิถามว่ายางพันนะเห็นกำลังเก็บพากันเก็บอันเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เขารถนะคะ แต่ว่าเราไปไปตกปลาก็เรียกว่าไปพักผ่อนเนาะไปผ่อนคลายไหมคะบ่บ่ได้ตั้งใจว่าเออต้องได้เท่านั้นเท่านี้ปลาหนึ่งปลานี่ยังสินะคะ ทีนี้คนเดินผ่านเขาก็ยิ้มยิ้ม ซึ่งการยิ้มเนี่ย ยิ้มยิ้มแบบว่าดวงตายิ้มไหมคะ อาจจะเป็นเพราะวิถีชีวิตเขามีความสุขเนาะ แล้วบางทีเขายิ้มรอเราสิไหมคะพอหันไปเขายิ้มตอบเขาก็สิคุยเลยจังสินะ อันเป็นได้พวกเจ้ามาตกปลาได้หยังได้ได้บ่จังสินะ เอาอีหยังเป็นเหยื่อจังสินะ เอากุ้งบ่จังสินะคะ เขาจะมีกุ้งขนาดเท่านิ้วโป้งเลยนะคะที่ขายตามร้านร้านอุปกรณ์ตกปลาเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นหาแนวกินนะคะ ก็คุยกันสดๆเนาะพี่น้องเนาะอันแล้วแล้วร้านประเภทนี้ก็มีอยู่เยอะนะคะ คนที่นี่นิยมนิยมตกปลา อุปกรณ์คือมีครบครันนะคะ รุ่นนี้ก็ไปไปถ่ายทำคลิปไว้อยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส ยังไม่มีเวลาได้ตัดต่อพี่น้องค่ะ เวลานี่สำคัญมาก เราก็คุยกันได้ทุกเรื่องเนาะเล่าให้เล่าเล่าให้กันฟังค่ะมันถามว่าอันเอาอีหยังเป็นเนี่ยเอาเอากุ้งติปะนะ แต่ว่าเมื่อวานใช้เหยื่อปลอมนะคะ อ่าพูดถึงเหยื่อเขาจะมีขาย ตามกฎหมายของเขานั่นแหละเป็นเป็นกุ้งที่แช่แช่แช่ฟิตเอาไว้ ขนาดเท่า เท่านิ้วโป้งเนี่ยเท่านิ้วโป้งจริงๆค่ะ ก็จะขายเป็นอ่าเขาจะแพ็คใส่กล่องกล่องพลาสติกเนาะ กล่องละเจ็ดเหรียญนี่แหละ จำจำปริมาณไม่ได้น่าจะหลายขีดอยู่นะคะ สามสี่ขีดนั่นสินะคะคือคือเยอะนะคะได้เยอะ แล้วก็มีปลาปลาที่เขาแต่ทุกอย่างภายใต้กฎหมายกำหนดนะคะ ปลาที่แช่ฟิต สำหรับเรา อันสำหรับมืออาชีพซะ <laughs> มือสมัครเล่นอย่างเราก็ อันยังบ่ทันได้ลงทุนนะนะแต่ว่าตอนที่ไปไปเมืองนารูมาที่ขับรถไป สามสี่ ชั่วโมงนะ <laughs> ก็ซื้อเหยื่อไปอยู่นะคะซื้อกุ้งนี่แหละ <laughs> แต่ว่าเพิ่นทำไม่เป็น วิธีลอยเชือกลอยยังสีหน้าเพิ่นว่าไม่ไม่ได้ทำนานแล้วมันก็ลืมเนาะคนเรา <laughs> ทีนี้ อ่าอ่าพูดเรื่องอัธยาศัยดี เขาก็เขาก็เลยบอกว่าเออวันนี้น้ำมันเป็นมันเป็นกระชอกนะมันเป็นคลื่นแบบว่าคลื่นคลื่นเล็กๆนะคะ ตลอดเวลาคลื่นกระชอก อ่าถ้าคลื่นลักษณะอย่างนั้นปลามันจะไม่กินเหยื่อเขาบอก <laughs> เขาก็ยิ้มยิ้มแบบว่าประมาณว่าอันเลี้ยวเบิ้งแล้วก็ โอ้อัน เมื่อสมัครเล่นนอกเขาก็สิวางสีนะคะ แล้วเขาก็เดินผ่านไป ก็จะมีคนออกมาเดินออกกำลังกายเรื่อยๆทั้งวันค่ะ เมื่อวานสิบเก้าองศาแต่วันนี้น่าจะประมาณสิบแปดนะคะเพราะว่าฝนตกทั้งทั้งคืนเลยเมื่อคืน เรื่องเรื่องเรื่องมารยาทเรื่องการเคารพสิทธิ์คนอื่น อย่างเวลาไปเดินห้าง ไปช้อปปิ้งเนาะ เราก็จะเดินเดินเข็นเข็นรถเข็นไปตาม <coughs> ไปตามแถว ไปตามเชลฟ์เนาะว่าเราจะเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราเดินอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีลูกค้าของห้างเดินอยู่ข้างหลัง เขาต้องการจะผ่านแต่ว่า ช่องว่างนะมันไม่มันไม่มากพอที่เขาจะผ่านได้บางทีเราก็ไม่ได้ชิดซ้ายหรือชิดขวาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมองยิ้มยิ้มแล้วก็คือรอให้เราหันไปนะคะหันไปแล้วก็หลบให้เขาประมาณเนี้ย เขาสิบอกแบบว่าศูนย์นู่นนี่นั่นได้ค่ะจะไม่คนที่นี่จะไม่ คือรอนะคะรอเรารอเราว่าเออเราจะเลือกซื้อเราบางทีคือแฟนนี่จะบอกประจำว่า หนึ่งเวลาเข็นรถเข็นในห้างนะคะ พอเราจะออกจากจากแถวจากจากเชลฟ์เนาะ ให้ชะลอให้ชะลอรถเข็นเพราะว่ามันจะมีคนเดินผ่าน ผ่านแถวข้างหน้าที่เรามองไม่เห็นเพราะเราอยู่ใน ในแถวในในในชั้นวางสินค้า แกจะพูดประจำเลยเรื่องนี้ค่ะ ต้องค่อยๆแล้วก็ ชะโงกไปดูว่ามีคนอยู่แถวนั้นไหม คืออย่าอย่าว่าแม่นเดินว่าแม่นแบบว่าเข็นรถพรวดไปจังซี่สิไปชนเขาสิเขาจะระวังมากเรื่องเรื่องการ เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาจะบ่ให้กระทบกระทั่งคนอื่นจังซี่นะคะ แล้ว อ่า พูดเรื่องนั้นยังไม่จบเอาซับไปซับมาอยู่พี่น้อง มีลูกค้าอยู่ข้างหลังเราบางทีเราเออมีความรู้สึกว่ามีใครอยู่ข้างหลังเราหันไปเราก็จะขอโทษ เขาก็จะแบบว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอโทษนั้นคือเราก็ขยับชิดซ้ายหรือชิดขวาปกติจะชิดซ้าย ให้คนที่เขาเดินเลือกซื้อสินค้า เขาก็จะผ่านเราไปได้อย่างเงี้ยค่ะ คนที่นี่จะไม่จะเป็นอย่างนั้นค่ะ คือแบบ มารยาทดีเหวางสี่ซะเขาสี่สี่สี่อ้อนน้อมต่อกันไหมคะจะให้เกียรติกัน แล้วก็ วันก่อนไม่ใช่เมื่อวานนะคะวันก่อนอีกพากันจะไปตกปลานี่แหละ อยู่ที่ทะเลสาบแต่ว่าอยู่อยู่ฝั่งที่จะเป็นปากน้ำ ที่น้ำในมหาสมุทร เวลาน้ำขึ้นมันก็จะไหลมาทะเลสาบเนาะ บริเวณนั้นจะมีคนแบบเซียนนะคะเซียนตกปลาแต่ยังเป็นสมัครเล่นนะคะถ้าเป็นอาชีพจริงๆเขาก็เป็นเป็นเรือใหญ่เขาเรียกชิปเนาะ ที่ไปอุตสาหกรรม ออกไปหาปลาเป็นเรือประมงที่ลำใหญ่นะคะลำใหญ่มาก อันนั้นก็คือเขาก็ออกไปหาเป็นเป็นเป็นอุตสาหกรรมเนาะแต่ที่ที่รุ่นนี้พูดถึงเนี่ยเป็นการตกปลาแบบสมัครเล่น สมัครเล่นก็ต้องได้ได้ใบอนุญาตเหมือนรุ่นนี้ได้มาแล้วได้การ์ดมาแล้วเมื่อวาน <laughs> ก็พกติดตัวตลอดถ้ามีเจ้าหน้าที่ มีตำรวจมาขอเบิงคุณมีใบอนุญาตไหมสิก็ต้องมีโชว์เขา บ่แม่นว่ามีอยู่อยู่บ้านวางสิบ่ได้เด้ค่ะ <laughs> พกเหมือนใบขับขี่ <laughs> แปดนาทีแล้วว่าจะพูดนิดเดียว เอาเรื่องนี้ให้จบเนาะมีคนไปตกปลา อ่าอยู่ปากน้ำตรงนั้นน่าจะมีปลาเยอะแล้วมีแต่เซียนไปตก ตอนเมื่อวันก่อนอ่ะประมาณสิบคนนี่แหละรุ่นนี้ก็เลยโอ้ พาพาเราไปตรงนั้น อยากไปเฮ็ดคลิปแบบว่าอัน ปลาติดเบ็ดหรอเขาดึงขึ้นมาจังซี่นะคะเจ้าของเฮ็ดบ่ได้นะเจ้าของบ่เคยปลาบ่เคยติดเบ็ดจักเที่ย แฟนฉันนี่ยืนอยู่สั่งมั่งเลย ไม่ขยับตัวเลย ฉันก็ยืนยืนอ่าตอนนั้นก็ก็ทำคลิปไปด้วยนะคะคือพูดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้รุ่นนี้จะพูดแบบสดๆเนาะในการทำคลิปก็ไม่ต้องมาใส่เสียงบรรยายอีกนะ เอาเลยว่าเอาเพิ่นคือบ่ยางมาน้ำน้ำฉันเลยยางกลับไปถามเพิ่นเจ้าคือบ่มาน้ำข่อย คนหลาย เราเลยว่า เอ่อ community พะนะว่า เป็นที่ที่ทุกคนเป็นที่สาธารณะที่คน คนมาใช้พื้นที่นะเขามาตกปลาไหม เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปรบกวนความเป็นส่วนตัวของเขาพะนะ ความเป็นส่วนตัวที่เขาตกปลาอยู่ไหมค่ะ ขนาดนี้เลยเนี่ยแฟนฉันเนี่ย เลยเห็นให้ฉันต้องแบบว่าอันนี้ทำได้ไหมอันนี้ทำได้ไหมจังซี่ไหมคะ ต้องระมัดระวังไหมบ่ บ่บ่ให้รบกวนคนอื่นแล้วว่าทำได้แต่ไม่ให้รบกวนคนอื่น เขาเคารพสิทธิ์กันขนาดนั้นเลยนะคะ เอามาเว้าให้ฟังเดี๋ยวมื้อหลังก็สิเว้าเรื่องอื่นต่อไป เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ Lunee พูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไรในออสเตรเลียในรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่ Lunee ไปสัมผัสก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยซักถาม เออเว้าเรื่องนั้นแน่เว้าเรื่องนี้แน่สินะถ้าพูดได้ Lunee ก็จะพูดเนาะ ก็ระมัดระวังคือกันนะคะ <laughs> เคารพสิทธิ์คนอื่นคนอื่นก็เคารพสิทธิ์เราสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ